ในยามที่ Kane หายไป Brotherhood of Nod แตกแยกและอ่อนแอ มีชายผู้หนึ่งที่ลุกขึ้นมาเพื่อรวบรวมภราดรภาพอีกครั้ง ด้วยความภักดีอันแรงกล้า
Traitor.
และจิตใจที่แข็งแกร่งดุจเหล็ก เขา คือแอนตัน
Define favorable outcome, Cabal.
ส ลาวิก ผู้นำแห่ง Black Hand และ
That'll do.
มือขวาคนสำคัญของ
Let's go. No man or structure stay standing.
Kane ใน ยุค Tiberian Sun สลาวิก
Take the bridge out and cut off.
ไม่ใช่แค่นักการเมืองหรือนักพูด เขาคือนักรบ
The island is a tomb.
นักปฏิวัติ และผู้ศรัทธาในตัว Kane อย่างสุดหัวใจ เขาต้องเผชิญหน้ากับการทรยศหักหลังภายในนอร์ทเอง ต่อสู้กับนายพลฮันซาน ที่พยายามยึดอำนาจ และในที่สุดเขาก็สามารถรวบรวมนอร์ทให้เป็นปึกแผ่นได้อีกครั้ง ภายใต้ธงของ Kane รับบทโดยแฟรงค์สกาลิโน ดาราหนังเกรดบีที่เล่นหนัง rip-off คนเล็บมาก่อนอย่าง Project Shadow Chaser นะครับ ใน cutscene เนี่ยเขาคือผู้นำที่ดูเคร่งขรึม เด็ดขาด และไม่ลังเลที่จะใช้ความรุนแรงเพื่อบรรลุเป้าหมาย เขามีความสามารถในการบัญชาการที่ยอดเยี่ยม และเป็นที่เคารพยำเกรงในหมู่ทหารนอร์ทโดยเฉพาะหน่วยพิเศษอย่าง
Idiot.
Black Hand ที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดเหี้ยมและความคลั่งศาสนา
Cabal informed battle grid response. We are going to North America.
เรื่องราวของสลาวิก ยังเต็มไปด้วยการเมืองภายในนอร์ทที่เข้มข้น
Please.
เขามีความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดกับกลุ่มของ Inner Circle ด้วยกันเองนะครับ
What is the meaning of this conference, Slavik?
เขาคือผู้เชื่อมั่นใน Ascension
The decision has been made.
และวิสัยทัศน์ของ Kane อย่างไม่มีข้อกังขา
Gentlemen, with the disappearance of Kane, the Inner Circle must stand united before the Brotherhood.
และพร้อม จะทำทุกวิถีทาง เพื่อกลุย ทางให้ Kane นั้นกลับมานำนอร์ทอีก ครั้ง
That means a new analysis.
ความภักดีของเขาคือสิ่งที่น่าทึ่ง
G D I casualty rates unacceptable.
และก็น่ากลัวในเวลาเดียวกัน
This course of action will.
แอนตันสลาวิก
Stop.
คือผู้นำนอร์ทที่ทรงพลัง และมีบทบาท สำคัญ อย่างยิ่งใน
We are the salvation of Nod.
Tiberian Sun เขาคือสัญลักษณ์
Cabal betrayed just not you and I,
ของความภักดีอันมืดบอด
but he betrayed the Brotherhood.
ความเด็ดขาด และความแข็งแกร่งของ Brotherhood of Nod ที่ยามไร้ผู้นำ เป็นตัวละครที่ทำให้ฝ่ายนอร์ทนั้นดูน่าเกรงขามและมีมิติมากขึ้น
In the name of Kane! In the name of Kane!